สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดีสบายดีเพื่อนพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันมื้อนี้เฮาสิไปมื้อหน้าเนาะแม่
แม่สบาย สบายดีอ่ะสวัสดีครับก่อน
อ่ะน้องอ้นสวัสดีสบาย
สสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีก่อนดีก่อน
ดีก่อน ดีก่อน
แม่ให้ดีเอง
ดีก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ดีนะ ดีกล้องไอ้เนี่ย
ดีก่อนพูดพูดพูดดีก่อน สวัสดีครับ พ่อผมพ่อพ่อพ่อ
สวัสดี
สวัสดีครับ ดีก่อน ดีก่อน
เอา
สบายดีเอา
น้องอ้นอยากนอนเนาะน้องอ้นงอแงก็เลยบ
งอแงอีกแล้ว
่เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาสิไปมื้อหน้ากันเนาะก็คือเฮาขี่ซาเล้งมาแต่นอกผู้พี่น้องเฮาเตรียมของสิไปเฮ็ดกินเนาะเตรียมข้าวปุ้นสิไปตามเตรียมผักบุ้งเตรียมอีสังมา
บุ้งเฮาก็เก็บเอาหลังบ้านเฮาเนาะ
หลายอย่างเนาะแต่ก็
สบายดีก่อน
น้องอันมากันสี่คนมีน้องอันแล้วก็พ่อแล้วก็แม่แล้วก็น้องอ้นเนาะ
ดีก่อน ดีก่อน เอาดื้อแล้วดื้อแล้ว เอาดีก่อน ดีก่อน ดีก่อนเอาดีก่อน
เอาดีก่อน
สบายดี สบายดีก่อน
ไปเดี๋ยวเฮาสิไปมื้อหน้ากันเลยเนาะเพราะว่าสวยแล้วเฮามา
สบายดี
เฮาลืมเปิดคลิปอยู่เฮือนพ่อพี่น้องก็เลยมาแวะเปิดคลิปอยู่ข้างทางเนาะไปเดี๋ยวไปกันเลยเพราะว่าฟ้าวไปถ่าเจอกันอยู่หน้าพู้นเนาะตอนนี้เฮาก็มาหอดป่งเลยเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็เอาของลงพอเอารถเข้าเนี่ย เดี๋ยวให้พ่อน้องอันเอารถเข้าเนาะแม่บ่ไปหามันหนาไป
ตอนนี้แล้ว
ของปีใหม่ก็จอดอยู่นี่เนาะรถปีใหม่ พอบีปีใหม่ขี่มา งั้นก็มาจอดนำกันอยู่เบื้อง
ไป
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 ซื้อเอาคนละไม้คนละมือ
จ้า
ใส่พอ
แม่พน้ำมัน
ไป ไปแล้วก็ไปข้ามน้ำโป่งเนาะ ครั้งแรกพ่อพี่น้องครั้งแรกในรอบ ในครั้งแรกของปีที่เฮา
น้ำน้ำโป่งก็คือน้ำห้วยนั่นแหละ
มานะ น้ำโป่งกับน้ำห้วยเนี่ย มันเป็นห้องเนาะพี่น้องเฮาเอิ้นโป่ง
โอ้น้ำไม่ก็ออกแล้วเนาะ
เห็นแต่ตัวหนึ่ง
แม่น้องอันหันบ่ได้มาแต่เหิงบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ เคยมาอยู่บ่แม่นะ
โอ้ยแม่ไปขายของกับพ่อกับพ่าน
โอ
แม่พาไปขายของอยู่สุธี
้ แม่ไปขายของเนาะ
ผ่านทางนี่
ผ่านทางนี่ประจำเพราะว่าไปขายของอยู่พูน อยู่แถวหัวผู้วันหน้าที่น้องอันเคยไปถ่ายเนี่ยไปขายของมันก็ไกลอยู่แถวผู้อยู่เทิง
นะอยากที่
น้ำไหลกูนี่อีกตอนแม่ไป
แม่น้องอันไปหาน้ำหลายๆนึงเนาะแม่
โอ้ยรถ
โอ้ยน้องโอ๊ย
ทางไปนี่ สบายแล้วนี่ตอนนี้เอง
เออรถเข้าไปสบาย
ว่ายังไรตัวนี้สิตัวหวมแล้วนี่จนบ่เห็นนะ
ยังดีเบิร์ดเนี่ยนะ
ปลา จำพอจังหวะชายเด็กจนดับเนาะ
เดี๋ยวทางนี่นี่พอเฮ็ดไป ทางนี้ อะไรเปียกมันเดือด
เอาเอาเพียงหัวเข่าหัวฮะ ไป เดี๋ยวไปถ้าเจอกันอยู่หน้า เอาเอาดีใช่น้องโอ๊ตบ่ได้ขี้ดินไอ้น้ำ
โอ้ยไหลลงเองมัน
นิวเอ้ยลมไม่ได้หรอ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าเลยเนาะพ่อพี่น้อง น้องโอ๊ตไป มาฮอดวังมาฮอดเดี๋ยวนี้แหละพ่อพี่น้อง อ่ะพ่อสบายดีเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
พ่อท่านสบายดี
สบายดี
โอ้ยน้องโอ๊ตอืม
สบาย
สบายดีเนี่ยดีเนี่ยงาม
ดีก่อน
ดีก่อน เออบอกวังเว้นนี่ว่าสบายดี
อ่ะสบายดีน้องเมืองที่ไหนสบายดีป่ะลูก
อ่ะ
ให้น้องเห็นไหม งาม
สบายดี
น่าบอก
เออ
สบายดีนะ
สบายดี โอ๊ย
ให้กระหุม
ไผกระหุ่มน้องโอ๊ตมาใหม่บ่เห็นบ่เห็นเป็นทะเลมือเออ
เป็นหน้าที่
สองที
เป็นเดือนนะสูสิก็เนาะ
มิ้นหอยอยู่บ๊อบ
เดี๋ยว
ที่มองไม่แล้วบอก
น้องอันฉีไปหาไทยหน้าเนาะสีแดงๆสีส่วนสีร่องไทยหน้าเพื่อพี่น้องจักไห้หนึ่ง หาก็มาหอดหน้า
ตายค่ะวันนี้มีแต่คนท้องคน
น้องตาเดี๋ยวบอกตะกะ
จะเอาหมูนะหมูนะจะเอาหาตาหาสอบ
ดึงดึงดึง นิ้วนิ้วให้น้อง
เดี๋ยวเฮาสิเตรียม
จะอุ้มมันจะทำกันกับมันนะนิ้ว
เตรียมกินข้าวเนาะเดี๋ยวเบิ่นนะเฮาสิกินข้าว
บ้า
ก็ขึ้น
ทางนี้มันฮักก็ล่ะ
คอยเด้อคอยเด้อ ระวังเด้อ
ปลากินเออปีนไปทางนี้เด้อเนาะ ปลา
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวเพลนำกันเนาะ
ขอแห้งแล้วมันขายแล้ว
น้ำเขานี่ ไอ้อะไรเขา
เมนูตำหมักคุงเนาะ
บ๊อบเอา
แล้วก็
จะอันนั้น
ทอดผักบุ้งใส่ไข่ผัดผักบุ้งใส่ไข่ แล้วก็มีแคบหมูเนาะ
ใครจะเอา
เดี๋ยวถ่ายแคบหมูเนาะ
บ่เกี่ยวกันนะ
เห็นเห็น
กลับก่อนเนาะพี่น้องหลังจากที่มามื้อเช้านี่ก็มาถ่ายคลิปกินข้าวพ่อพี่น้องกินข้าวเที่ยง ก็ไปถ้าติดตามในช่องน้องอั๋นได้เด้อ มีบ่าวสุกน้องก้องมากินข้าวเที่ยงนำเนาะไปถ้าติดตามอยู่ช่องน้องอั๋นอึ ตอนนี้ค่ำแล้วพ่อพี่น้อง บรรยากาศดีดีอยู่นะ เราสิได้กลับเมือแล้วเนาะ ย่างเมือย่างไปหาซาเล้งอยู่ เบื้อง เบื้องพู้นพี่น้องอยู่บ่อนโป่ง ไป ย่างเมือยามแลง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปเมือ
จริง
อีสัง ย้านเปลืองน้ำมัน
ช่วงน้ำมันแพงหลาย
สุก เมือพ่อพี่น้อง แม่น้องอั๋นกับพ่อน้องอั๋นแล้วก็น้องเอิ้นเมือก่อนเนาะ ย่างเมือ
ช่วงน้ำมันแพงหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
จูงแล่นสุกแล่น
แม่นนั่นแหละ อยู่สองคนบ่
เอาอีกไปอีก
สิลากสามเมือกับพวกนี้แหละ ย่างตินิว
ไหนอีบ่ ออกมาก่อนสนะ ไปสนะ ในอันอยู่บ่งนั้นสิเป็น
ปลูกผักว่าจะปลูกผัก
แตง บักแตง
โอ้
บักแตงข่อย
เป็นหลอกอะติ
บักแตง
เอ๊ะไปหลอกเลยยันื
อ อ
ยัน
ทีนี้เป็นดอกเลยเบื้องนั้นก็มีบ่
ตอนนี้ก็สิเป็นหลอกแล้ว
บ่ได้พาไปเบิ่งอยู่สวนเนาะพี่น้อง
นี่เดี๋ยวข่อยปลูกอีกอยู่เบื้องฟ้า
โอ้ บัดยามบัดยามมันเป็นหั้น
เนี่ย
คือสิหลายเป็นทั่วเบิดว่าจะปลูกไว้แถวนี้
แม่ ปลูกไว้หลายอยู่ห่างจักสิเป็นหมากหลายจักบ่ อยู่ในก็มีอยู่ในบางหันเป็นหมากอันนั้นหมากอื้อ
โอ้
กำลังงาม ปีนี้ปลูกไว้หลาย
ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องก็ ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋นเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดีพี่น้อง